สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ iPhone สิบสาม นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนหน้าจอไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอ แอล อี ดี นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของจอก่อนนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะสีจอ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไป ทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปมาดูสัมผัสกันบ้างนะคะ นะคะ นี่นะคะสัมผัส จอด้านซ้ายสัมผัสได้ ช่วงกลาง ช่วงกลางสัมผัสได้ ด้านขวาสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะคะ สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ นี่นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ